เมื่อ beyblade ตระกูลดานเผ่ามังกรฟ้าต้องมาปะทะกับ beyblade ตระกูลอินเซนดิโอเผ่าปีศาจใครจะโหดกว่ากัน
ก็ต้องเป็นตระกูลดานอยู่แล้ว
อ้าวทำไมล่ะ
ตระกูลดานมี damage เยอะ
โหแล้วตระกูลอินเซนดิโออ่ะ
ไม่ชนะหรอก
โอ้โห
นายต้องเป็นที่สองนะโลมา
มันจะดูถูกมากเกินไปแล้ววันนี้ส่วนฉันว่าตระกูลอินเซนดิโอก็น่าจะต้องโหดเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นสายสมดุลเป็นปีศาจเลยนะปีศาจไฟด้วยงั้นวันนี้ฉันขอเป็นตัวแทนของอินเซนดิโอละกัน
ทำไมนายดูมั่นใจขนาดนั้นน่ะ
ฉันว่าฉันไม่ได้มั่นใจแต่ฉันคิดว่ามันน่าจะชนะถ้าฉันปรับแต่ง combo ให้โหดเพียงพอก็สามารถเอาชนะตระกูลดานได้เอาล่ะงั้นเรามาลองชนกันดีกว่าโดยฉันจะใช้ base ของ Reaper Incendio เป็น combo ดั้งเดิมเลย Hammer Incendio ดั้งเดิมด้วยเหมือนกันแล้วก็ Sai Incendio เป็น combo ดั้งเดิมหมดเลยฉันจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนถ้าหากว่าลูกไหนไม่โอเคฉันจะมาปรับแต่งเอาทีหลัง
ส่วนของฉันมีบัตเตอร์ดาน สวอตดาน แล้วก็เคเลสดาน เป็น combo ดั้งเดิมหมดเลย
ทีนี้ชื่อเสียงของเบดดานขึ้นอยู่กับเธอแล้วนะว่าจะทำให้มันแพ้หรือชนะน่ะ
มันต้องชนะอยู่แล้วสิ
งั้นเรามาชนกันเลย
ไปเลย
มาแล้วตระกูลอินเซนดิโอฉันจะเลือกลูกนี้เป็นลูกแรกลูกนี้เป็นลูกที่2และลูกนี้เป็นลูกที่3เจอุ้มไม่รอดแน่ Hammer Incendio 370 บิต H ปะทะกับ COURAGE DRAN S 660 บิต V เจอกับสาย damage งั้นเหรอ Reset 3 2 1 go shoot
ชูดเลย
ฉันคิดว่าฉันต้องชนะแน่
นายโดนแน่ ต้องเป็นฉันสิ
ถ้าเจ้าปิดเกมเราไม่ลงแล้วก็มีโอกาสชนะสูง เป็นไงล่ะ
โอ้ย
เก็บมาได้1แต้ม Reaper Incendio T 470 บิต K ปะทะกับ Buster Dan 160 บิต A รอบนี้แหละ ถ้าปิดเกมเราไม่ลงเราก็ได้คะแนนอีกเช่นเคย 3 2 1 go shoot
ชูด
โอเคทุกคนเราต้องใจเย็น เราเจอกับบัตเตอร์ดานไม่นะ
ว้า ว เป็นไงล่ะโลมา
มันยังไม่จบไซเซนดิโอ460 บิต T ปะทะกับสวอตดาน360 บิต F รอบนี้ฉันจะเก็บ3แต้มให้ได้เลย
ไม่มีทางหรอก
3 2 1 go shoot
ชุ ด
โอเค ใจเย็นๆนะทุกคน เราอยู่ได้นานกว่าเพราะเราคือสายสมดุลว้าว
ว้าว
เราเก็บได้2คะแนน
คะแนนเท่ากัน
ดูเหมือนว่ามันจะสูสีกันนะยังไม่มีใครปิดเกมได้ลงเอาลูกที่คิดว่าโหดที่สุด เอาล่ะ Hammer Incendio 370 บิต H ปะทะกับบัสดาน160 บิต A ฉันจะรอดไหมเนี่ย
นายไม่รอดแน่โลมา
แต่ฉันไม่กลัว 3 2 1 go shoot ว้าวถ้าปิดเกมฉันไม่ลงนะ เจอดีแน่
นายเตรียมตัวเลย
ว้าว ปิดเกมฉันไม่ลงแน่ดูจากทรงแล้ว ฉันขอคะแนนนะ
ว้า
ว้าว
ว ตระกูลดานเราได้รับชัยชนะแล้วนะ
เราผิดพลาดแค่นิดเดียวเอง มันเฉียดฉิวไปนิดแฮะ
มันก็ห่างทั้ง2 คะแนนนะโลมา
แต่ว่ารอบเมื่อกี้เจ๊อุ้มเกือบดับแล้วอ่ะเอาล่ะรอบนี้เราจะมาปรับแต่ง combo ให้โหดยิ่งขึ้นดูเหมือนว่าจุดอ่อนของ Incendio น่าจะเป็น Reaper ที่ยังทำออกมาได้ไม่ดีเดี๋ยวฉันจะลองปรับ bit ดูใหม่ฉันจะปรับ bit ของ Reaper Incendio ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นฉันจะใช้เป็นบิต UN แล้วก็ไซ Incendio ฉันจะปรับเป็นบิต N รอบนี้แหละฉันเพิ่มความแกร่งขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งสายตระกูลดาน damage อย่างนั้นจะต้องแพ้ตัวแท้งอย่างแน่นอนแล้วเธอล่ะปรับอะไรบ้าง
ฉันไม่ปรับฉันใช้ดั้งเดิมเลยเพราะว่าตระกูลดานของฉันเจ๋งอยู่แล้ว
โอ้โห เล่นแบบไม่ปรับเลยเหรอเนี่ย
ใช่
งั้นมาเจอของแข็งซะหน่อย
ไปเลย
มาแล้วรอบปรับปรุงฉันใช้เป็น ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้รัสดา10 บิต A ปะทะกับ Hammer Incendio 370 บิต H ตัวนี้ฉันไม่ได้ปรับเพราะมันโหดอยู่แล้ว 3 2 1 go shoot
ชุด
โอเค ถ้าปิดเกมเราไม่ลงก็เตรียมตัวไปคุยกับรากมะม่วงได้เลย
นายนั่นแหละต้องไปคุยกับรากมะม่วง
เธอนั่นแหละจะอุ้ม ไม่รอดแน่ ปิดเกม
ไม่นะ
ดับแล้ว
ไม่ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย
COURAGE DRAN S 60 บิต V ปะทะกับไซเอนเซนดิโอ40 บิต N ฉันเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง Reset 3 2 1 go shoot
ชุด
เป็นไงล่ะเอาฉันไม่ลงละสิ
เหมือนนายจะแข็งแกร่งจริงๆนะเนี่ย
เตรียมตัวดับก่อนได้เลย บี้ ว้าว
ว้าว
สวัสดาน360 บิต F ปะทะกับ Reaper Incendio T 470 บิต MN รอบนี้แหละแข็งแกร่งที่สุด 3 2 1 go shoot
ชุด
โอเค แข่งไว้ แข่งไว้นะ
เอาให้กระเด็นไปเลย
นี่แน่
เฮ้ย
เราใช้หมดไปแล้ว3ลูกแต่คะแนนเรายังไม่ถึงไหนเลยเราเลยต้องแข่งรอบที่2ฉันจะเริ่มจากตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
มาเลย
บัสดา10 บิต A ปะทะกับ Reaper Incendio T 470 บิต MN เจอของแข็งหน่อย Reset 3 2 1 go shoot
ชูดเลย
แข็งแกร่ง การสู้กับบัตเตอร์ดานก็ เพียงแค่เราหลบ เราก็จะชนะเพราะบัตเตอร์ดานดับไวมาก นี่ไง เย้ ฉันชนะเป็นไงล่ะการปรับแต่ง combo ของฉันสายตึงอยู่แล้ว
มันก็แค่นิดเดียวอะนะ
ก็ใช่ไงมันเป็นเรื่องของทางเทคนิคน่ะ
เดี๋ยวฉันจะขอปรับแต่งมั่งนะ
โอ้โหฉันรอเลยรู้สึกว่า beyblade ในกระเป๋าของฉันมันจะร้อนรนอยากจะสู้กับตระกูลดานเต็มที่แล้วสิ
A few moments later.
โอเคฉันพร้อมแล้วโลมา
โอ้โห ฉันหลับไป100ตื่นแน่เธอเพิ่งเสร็จเหรอ
มันต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเป็นคอมโบสุดโหด
ไหนต้องมาลอง combo ที่เจ๊อุ้มปรับใหม่ดูสิเอา combo ที่โหดๆเอาไว้ก่อน บัสเตอร์ดาน 460 บิต
มาเล ย
Q ปะทะกับ Hammer Incendio 370 บิต H ดูเหมือนว่าเจ๊อุ้มจะไปเสริมแกร่งมานะ
ใช่แล้ว
Reset 3 2 1 go shoot
ชุด
ว้าวแต่ก็อย่าลืมนะว่าใช้บิตคิวมันดับไว้นะ ว้าวหลบอย่างเดียวก็พอ หลบอย่างเดียวก็พอ
โอ้ไม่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 
วู้
โอ้ย
เจ้ามาสวอตดาน980 บิตทีปะทะกับ Reaper Incendio T 470 บิต MN ไปเสริมแกร่งมางั้นเหรอ
ใช่
3 2 1 go shoot
ชุดเลย
เล่นตัว damage แต่ไปเสริมแกร่ง damage ก็น้อยลงนะสิ แบบนี้ไม่ดีนะ ว้าว
ว้าวนายแตกไปเลยโลมา
ฮะ COURAGE DRAN S 160 บิต H ปะทะกับไซเซนดิโอ40 บิต N
มาเลย
ลูกนี้ฉันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่รอบที่แล้วฉันแพ้ 3 2 1 go shoot
ชุด
แต่ฉันจะเชื่อมั่นว่ามันจะชนะได้
เอ้
ว้าว
ย
และเก็บให้ฉันได้ตั้ง3คะแนน ปิดเกมแบบตึงๆ
วันนี้มันไม่ใช่วันของเราเหรอ
เอาน่าอย่าเพิ่งน้อยใจไป
ฉันจะไม่ยอมให้ตระกูลดาที่ฉันใช้เนี่ยต้องมาแพ้แบบนี้ฉันจะใช้ความพยายามครั้งสุดท้ายของฉันสู้กับนายอีก
ได้เลย
A few moments later.
โอเคฉันพร้อมแล้วโลมา
พร้อมแล้วเหรอ
ใช่
โหดหรือเปล่า
โหสุดๆไปเลยแหละ
ไม่ร้องไห้นะถ้าแพ้รอบเนี้ย
ไม่ร้องแน่นอน
โอเคงั้นมาชนกันเลย
ไปเลย
มาแล้วดูเหมือนว่าฉันจะปรับแต่งแค่ครั้งเดียวเองนะเนี่ยแล้วฉันก็ชนะรัวๆเลยฉันจะใช้เป็นเหมือนเดิม ฉันจะวางเหมือนเดิมเป๊ะๆเจ้าไม่รอดแน่สวดาน460 บิต L ปะทะกับ Hammer Incendio 370 บิต H
มาเลย
ของฉันสมดุลที่สุดที่ 2 1 go shoot
ชุด
ว้าว รอบนี้ทำไมรู้สึกตึงมือจังแฮะ ชน
สุดๆเลย
ว้าว ระดับที่หลังอยู่แล้ว เพียงแค่เราหลบนิดๆหน่อยๆแล้วก็ชนะแล้ว ว้าว โจมตีไม่โดนไม่นะ
ว้า ว โลมานายกระเด็นไปเลยเมื่อกี้
บัสเตอร์ดาน 180 บิต GF ปะทะกับ Ripper Incendio T 470 บิต MN อย่าเพิ่งดีใจไป เกมยังไม่จบ 3 2 1 go shoot
แค่แต้มเดียว ว้าว
ว้าว
ทุกคน
มันจะเกินไปแล้ว
เป็นไงล่ะโลมาตระกูลดาของฉันต้องได้รับชัยชนะ
โห
เย้
ถ้าสนุกกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยล่ะ ไว้เรามาพบกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย